บทที่ 29 หลวงพ่อจะค้างที่วัดไทยนาลันทากี่คืนล่ะคะ คืนเดียว พรุ่งนี้ชมมหาวิทยาลัยนาลันทาแล้วก็จะเดินทางไปปัตนะ และโยมล่ะ จะค้างที่วัดไทยพุทธคยากี่คืน สมภารวัดป่ามะม่วงถาม อุบาสิกาที่บอกว่าเคยไปเข้ากรรมฐานที่วัดท่าน2 คืนค่ะ มะรืนนี้จะเดินทางไปพาราณสี เป็นอย่างไรบ้าง อินเดียกับบ้านเราเหมือนกันไหม ต่างกันลิบลับเลยค่ะ อินเดียลำบากมาก นี่ถ้าหนูไม่เคยไปเข้ากรรมฐานที่วัดหลวงพ่อ คงทนไม่ได้ การเข้ากรรมฐานเป็นการฝึกความอดทน หนูจึงอดทนได้ คิดซะว่ามาสร้างขันติบารมี แล้วเข็ดไหม คิดจะมาอีกหรือเปล่า ท่านถามอีก ไม่เข็ดค่ะ หนูคิดว่าจะมาทุกปีจนกว่าสังขารจะไม่อำนวย จริงๆนะคะหลวงพ่อ ถึงเมืองอินเดียจะเต็มไปด้วยขอทาน และไม่เจริญเท่าบ้านเรา แต่ก็เป็นที่ที่เราสัมผัสกับความสงบวิเวกได้ ทำให้คิดย้อนไปถึงสมัยพุทธกาล ว่าที่คนเขาบรรลุธรรมกันโดยไม่ยากนัก เพราะสภาพแวดล้อมอำนวย บ้านเราหาที่สงบวิเวกแบบนี้ยากมาก หนูเพิ่งจะเข้าใจว่าทำไมคนทั่วโลกจึงหลั่งไหลมา ที่อินเดียปีหนึ่งเป็นล้านๆ เพราะพวกเขาต้องการมาสัมผัสกับความสงบวิเวกนี่เอง อีกคนหนึ่งจึงช่วยเสริมว่า แล้วเวลานั่งวิปัสสนา จิตตั้งมั่นได้เร็วมาก หนูยังคิดว่า ถ้าได้ปฏิบัติอยู่ที่นี่สัก1 ปี จะต้องได้เป็นพระโสดาบันแน่ แต่บางคนก็ไม่ต้องนั่งวิปัสสนา ก็ได้เป็นโสดาบันได้ ท่านหมายถึงโยมเสงใจบุญ สามีของโยมผ่องใสใจบุญ จะเป็นไปได้อย่างไรล่ะคะหลวงพ่อ คนที่จะสำเร็จมรรคผลจะต้องเจริญวิปัสสนาไม่ใช่หรือคะ หลวงพ่อสอนหนูมาอย่างนี้ หนูยังจำได้ สงสัยหลวงพ่อจะลืม หล่อนเย้า หลวงพ่อไม่ลืม เพราะเจริญสติทุกวันเป็นนิจศีล คนที่เจริญสติเป็นนิจศีลจะมีสติดีไม่หลงลืมง่าย เมื่อรู้ว่าสตรีทั้งสอง เคยมาเข้ากรรมฐาน ท่านจึงเปลี่ยนจากอาตมา มาเป็นหลวงพ่อ เพื่อแสดงถึงความคุ้นเคย ถ้าอย่างนั้นก็แปลว่าคนที่เจริญสติทุกวันจะไม่เป็นโรคสมองเสื่อมใช่ไหมคะ หล่อนหมายถึงโรคอัลไซเมอร์ ไม่เป็นแน่ หากปฏิบัติได้ถึงขั้น แต่ถ้าปฏิบัติจิ้มจิ้มจ้ำจ้ำก็มีสิทธิ์เป็นได้ นิมนต์หลวงพ่อเดินขึ้นเขาได้แล้วครับ พระเจริญเดินมานิมนต์หลังจากให้เวลาคณะผู้แสวงบุญเข้าไปห้องสุขาก่อนที่จะขึ้นเขา จะได้ไม่ไปปัสสาวะบนเขา ซึ่งเท่ากับไม่เคารพในพุทธสถาน หลวงพ่อไปก่อนแล้วนะ ขอให้โยมเดินทางโดยความปลอดภัย มากันกี่คนล่ะ มาทัวร์อะไร ท่านถามสองข้อในคราวเดียวกัน เนื่องจากเวลามีน้อย29 คนค่ะ มาศรัทธาทัวร์ หลวงพ่อล่ะคะ มากันกี่คน แล้วก็มาทัวร์อะไร หล่อนคงจะเชี่ยวชาญการย้อนถาม จึงย้อนถามท่านพระครูทุกครั้งที่ท่านถามหล่อน จำนวนเท่ากัน แบ่งเป็นพระ5โยม24มาสุทธิธรรมทัวร์ ท่านพระครูตอบและจึงเดินไปเข้ากลุ่ม อุบาสิกาทั้งสองกราบท่านแล้วก็เดินไปยังห้องสุขา ที่คนในคณะของหล่อนยังยืนรอคิวอยู่ เนื่องจากมีห้องน้ำเพียง4ห้องเก็บค่าบริการคนละ1 รูปี สมภารวัดป่ามะม่วงบอกเคล็ดลับการขึ้นเขาว่า ถ้าไม่อยากเหนื่อยมากให้หายใจยาวๆ จากจมูกถึงสะดือ แล้วก็จากสะดือถึงจมูก ท่านอธิบายแบบรวบรัด ทำอย่างไรครับหลวงพ่อ ผมยังไม่เข้าใจ เด็กหนุ่มอายุ18 ปีถาม เขารับจ้างบิดามารดามาแสวงบุญด้วยเงิน200,000 บาท เพื่อจะนำเงินไปทัวร์ยุโรปในช่วงปิดภาคฤดูร้อน เหตุที่มาเพราะอยากได้เงิน เขาจึงไม่สนใจเรื่องใดๆที่ได้รับฟัง และเพราะผู้จัดให้นั่งหลังสุดเขาจึงรู้สึกอึดอัดขัดข้อง เพิ่งจะรู้สึกดีก็ตอนที่จะขึ้นเขาคิชกูฏ ซึ่งดูท้าทายความสามารถของเขา หมายความว่าเวลาหายใจเข้าให้หายใจยาวๆ สูดอากาศเข้าไปในปอด ตั้งแต่จมูกลงไปถึงสะดือ ไหนลองทำสิ หายใจเข้าอย่างเดียว อย่าเพิ่งหายใจออก ให้กักลมไว้ก่อน เขาพยายามทำ หากก็ไม่สามารถกักลมไว้ได้ เพราะไม่คุ้นเคย คนอื่นๆทั้งบรรพชิตและคฤหัสถ์ก็ทำไม่ได้กัน มีหลวงพ่อวัดดอนเมืองเท่านั้นที่ทำได้ เพราะท่านเจริญอานาปานสติอยู่เป็นประจำ ทำไม่ได้ครับ เด็กหนุ่มบอกอีก เขาเริ่มจะสนใจ เพราะการทำไม่ได้เป็นการท้าทายเขา เขาให้ความพยายาม อีกอย่างหนึ่ง เขารู้สึกศรัทธาในท่านพระครู หากก็ไม่มีโอกาสได้พูดกับท่าน เนื่องจากถูกจัดให้นั่งหลังสุด ลองใหม่ พอหายใจเข้าแล้วกลั้นหายใจ อย่าเพิ่งหายใจออก เสร็จแล้วให้ตั้งสติไว้ที่สะดือ ปล่อยลมจากสะดือกลับออกมาทางจมูก อย่าปล่อยออกทางเบื้องล่างนะ ประเดี๋ยวจะทำให้อากาศไม่บริสุทธิ์ ท่านพูดยิ้มยิ้ม ฉันปล่อยออกไปทีนึงแล้วล่ะจ้าหลวงพ่อ มันกลั้นไม่อยู่จริงๆแม่ชีป่วนสารภาพเสียงอ่อย ไม่เป็นไร แล้วก็แล้วกันไป ขอให้ลองใหม่ ยอมเสียเวลาตรงนี้สัก5 นาที แล้วค่อยไปทำเวลาตอนเดินขึ้น รับรองว่าได้กำไรมหาศาล คณะผู้แสวงบุญพากันทำตาม ด้วยความตั้งอกตั้งใจ ไม่ช้าก็พอทำได้ เพราะมีศรัทธาเป็นทุนเดิมอยู่ เอาละ ทีนี้เวลาเดินขึ้น ให้กำหนดในใจว่า ขวา ซ้าย ขวา ซ้าย ไปเรื่อยๆ คือเท้าขวาก้าวก็กำหนดว่าขวา เท้าซ้ายก้าวก็กำหนดว่าซ้าย เมื่อจิตจดจ่ออยู่กับการก้าวเดิน ก็จะช่วยผ่อนคลายความเหนื่อยให้น้อยลง ยิ่งถ้าใครเดินจงกรมเป็น ก็จะไม่รู้สึกเหนื่อยเลย ลูกศิษย์อาตมาคนหนึ่งอายุ70กว่า เขาบอกว่า ไปเที่ยวเขาวงพระจันทร์ ก็เดินจงกรมขึ้น พวกวัยรุ่นพากันวิ่งออกหน้าไปก่อน แล้วก็หันมามอง พลางคิดตำหนิในใจว่า ยายแก่คนนี้ไม่รู้จักเจียมสังขาร พอดีเขาปฏิบัติมานานจนได้เห็นหนอ จึงรู้ว่าถูกเด็กสบประมาทเข้าแล้ว เขาก็คิดในใจว่าเอาเถอะ เดี๋ยวยายจะถึงยอดเขาก่อนพวกเธอ พอเดินไปได้ครึ่งทาง ก็พบว่าวัยรุ่นกลุ่มนี้นั่งพักเหนื่อยอยู่ที่ศาลาริมทาง เหงื่อไหลใครย้อยกันเลย เขาก็เดินจงกรมต่อไป จนถึง ก็ไปไหว้พระสวดมนต์อยู่ประมาณ1 ชั่วโมงก็เดินลง ปรากฏว่า เด็กกลุ่มนั้นเพิ่งจะถึงยอดเขา ท่าทางอ่อนระโหยโรยแรง พอเขาเห็นว่ากำลังเดินลงโดยไม่มีท่าทางว่าเหน็ดเหนื่อยเมื่อยล้า เลยพากันตั้งสมญาให้ใหม่ว่า เฒ่ามหัศจรรย์ ที่เขารู้เพราะได้เห็นหนอ หลวงพ่อครับ ผมอยากได้เห็นหนอต้องปฏิบัติกี่วันครับจึงจะได้ เด็กหนุ่มถามอย่างสนใจ แล้วแต่คนบางคนมาปฏิบัติ7 วันก็ได้แล้ว แต่บางคนปฏิบัติ20 ปีก็ยังไม่ได้ ถ้าอย่างนั้นช่วงปิดเรียนภาคฤดูร้อน ผมขอไปปฏิบัติกับหลวงพ่อนะครับ เขาพูดด้วยศรัทธา คิดว่าหากได้ เห็นหนอ ก็จะไม่ไปทัวร์ยุโรป แต่จะนำเงินจำนวน200,000นั้นถวายหลวงพ่อองค์นี้เป็นค่าวิชา ตกลง แต่ตอนนี้เราเริ่มปฏิบัติการขึ้นเขากันได้แล้ว ท่านบอกแล้วก็เดินนำหน้าคณะ กระเป๋ารถ2 คนเดินอยู่หลังสุด ตำรวจที่คอยดูแลความปลอดภัยเดินตรงกลาง เมื่อเดินไปได้ประมาณครึ่งทาง ตำรวจรักษาความปลอดภัย ก็พูดขึ้นด้วยเสียงอันดังว่า หยุดตรงนี้ก่อน หยุดก่อน คณะผู้แสวงบุญพากันหยุดเดิน พวกผู้หญิงที่ขวัญอ่อนมีอาการตกใจ คิดว่าคงเกิดเหตุร้ายขึ้น พระเจริญที่คุ้นเคยกับตำรวจผู้นี้ดีจึงพูดขึ้นว่า เดี๋ยว นายอรุณรัศมี เขาจะทำหน้าที่เป็นมัคคุเทศก์ และพูดกับตำรวจผู้คอยดูแลความปลอดภัยในสถานที่แห่งนี้ว่า เชิญบรรยายได้ ตำรวจร่างสูงใหญ่วัย30 เศษจึงบรรยายด้วยภาษาไทยสำเนียงแขกว่า ที่ตรงนี้พระเทวทัตกลิ้งก้อนหินใส่พระพุทธเจ้า แล้วหินก้อนนั้นอยู่ที่ไหนล่ะ ท่านพระครูถาม ตำรวจวัย30ทำหน้าที่สงสัยฟังไม่รู้เรื่อง เขาเตรียมมาเท่าที่บรรยายได้เท่านั้นคือ ที่ตรงนี้พระเทวทัตกลิ้งก้อนหินใส่พระพุทธเจ้า นอกเหนือจากนี้เขาพูดไม่ได้ จึงส่งภาษาฮินดีถามพระเจริญว่า ท่านพระครูพูดว่าอะไร พระเจริญบอกเป็นภาษาฮินดี เข้าใจคำถามแล้วเขาจึงตอบเป็นภาษาไทยสำเนียงแขกว่า ไม่รู้ ท่านพระครูจึงพูดแย่เขาว่า ไม่รู้แล้วจะเป็นมัคคุเทศก์ใดอย่างไร ต้องพูดว่าหินก้อนนั้นไปตกนรกอยู่เพราะได้ทำร้ายพระพุทธเจ้าจนถึงพระโลหิตห่อขึ้น พระเจริญต้องทำหน้าที่แปล อังกฤษเป็นฮินดี อีกเพราะเขาไม่เข้าใจ ที่ต้องแปลง เพราะท่านไม่ได้เรียนอย่างเป็นระบบ จึงแปลไม่ได้ แต่ พอจะแปลง ให้พอสื่อสารกันรู้เรื่องได้ ขอบพระคุณพระคุณเจ้ามากครับ ผมได้ความรู้จากพระคุณเจ้ามาก จะได้นำไปบรรยายให้นักท่องเที่ยวกลุ่มอื่นฟัง เขาพูดภาษาฮินดี และขอให้พระเจริญแปล พระหนุ่มจึงแปลงให้ท่าน พระครูฟัง ท่านจึงบอกพระเจริญว่า ช่วยบอกเขาว่า ผมพูดเล่น อย่าได้นำไปพูดกับคนอื่น ก้อนหินเป็นสิ่งไม่มีชีวิต จะไปตกนรกได้อย่างไรเล่า พระเจริญจึงต้องทำหน้าที่ แปลงเป็นฮินดีอีกครั้ง จากนั้นจึงเดินกันต่อไปจนถึงถ้ำสุกรขาตา นายอรุณรัศมีรีบบรรยายว่า นี่คือถ้ำปากหมูที่อยู่ของพระสารีบุตร ถ้ำหมูขุดไม่ใช่ถ้ำปากหมู เพราะตามรูปศัพท์แล้ว ขาตะแปลว่าถูกขุดแล้ว ท่านพระครูแย้ง เขาไม่เข้าใจอีก เพราะเป็นประโยคที่ไม่ได้เตรียมมา มัคคุเทศก์ต้องทำหน้าที่แปลงอีก เขาเข้าใจแล้ว นายอรุณรัศมีจึงพูดใหม่ว่า นี่คือถ้ำหมูคุดที่อยู่ของพระสารีบุตร ไม่ใช่หมูคุดพูดใหม่หมูขุด หมูขุด ท่านพระครูทำหน้าที่เป็นครู หมูขุด หมูคุด หมูขุด นายอรุณรัศมีออกเสียง จนกระทั่งพูดได้ถูกต้อง เขานึกขอบคุณท่านพระครูที่ให้ความรู้แก่เขา ถ้ำสุกรขาตาที่พระสารีบุตรบรรลุธรรม ขณะที่ถวายงานพัดแด่พระพุทธเจ้าซึ่งกำลังแสดงพระธรรมเทศนา ชื่อเวทนาปริคหสูตรแก่ปริพาชก ผู้เป็นหลานของท่าน อาตมาได้บรรยายไปแล้ว มีใครจำได้บ้างว่าปริพาชกคนนี้ชื่อและโคตรว่าอะไร ท่านพระครูถามคนเป็นแม่ชี จำไม่ได้แล้วล่ะจ้ะหลวงพ่อ แม่ชีป่วนตอบ พร้อมหอบหักๆเพราะความเหนื่อย ทำไมถึงจำไม่ได้ล่ะ ก็อาตมาพูดไปเมื่อ2 ชั่วโมงที่แล้วนี่เอง แหมหลวงพ่อ ก็ที่เราสวดกันทุกเช้าไงล่ะ สัญญาอนิจจา แล้วจะให้ฉันจำได้อย่างไร แม่ชีพูดงอนงอน ชื่อ ทีฆะนักขะ อคิเวสนะโคต แม่ชีท่องไว้นะ ทีฆะนักขะแปลว่าเล็บยาว สงสัยหมอนี่แกจะไว้เล็บ หลวงพ่อวัดดอนเมืองช่วยตอบ แกไม่ได้ไว้เล็บหรอกครับหลวงพ่อ แกไม่มีกรรไกรตัดเล็บต่างหาก ท่านพระครูยาวแก้เหนื่อย คณะผู้แสวงบุญฟังแล้วก็รู้สึกหายเหนื่อย ยกเว้นนายอรุณรัศมีกับหนุ่มกระเป๋า2 คน ที่ฟังไม่รู้เรื่อง จึงยังเหนื่อยอยู่ เหลืออีกนิดเดียวก็จะถึงพระคันธกุฎี ทางชันหน่อย ถ้าขึ้นไม่ไหวให้รออยู่ที่ถ้ำสุกรักขาตานี่ พระเจริญพูดพลาง มองไปที่โยมผ่องใส และแม่ชีป่วน ฉันมาจากประเทศไทยยังมาได้ และทำไมจะเดินไปถึงพระคันธกุฎีไม่ได้ ถ้าจะตายฉันก็ยอม โยมผ่องใสพูดด้วยใจศรัทธา ฉันก็เหมือนกัน ถ้าตายก็ถือว่าได้บุญมาก เพราะจะได้ไปอยู่กับพระพุทธเจ้าที่นี่เลย แม่ชีป่วนยอมถวายชีวิต จากนั้นคณะผู้แสวงบุญจึงเดินขึ้นไปจนถึงพระคันธกุฎี ซึ่งตั้งอยู่บนยอดเขา สวดมนต์ภาวนาและนั่งสมาธิกันเป็นเวลาอันสมควรแล้วจึงพากันลง ขาลงไม่เหนื่อยเท่าขาขึ้น หากก็ต้องระวังมิให้หน้าขมำลงมา การสอนของท่านพระครู จึงยังประโยชน์ให้แก่ผู้แสวงบุญคณะนี้เป็นอย่างมาก เพราะทุกรูปทุกคนต่างก็ลงมาถึงเชิงเขาได้อย่างปลอดภัยและอิ่มบุญ นายอรุณรัศมี เดินลงมาถึงเชิงเขา เพราะรู้สึกศรัทธาในท่านพระครูยิ่งนัก สมภารวัดป่ามะม่วง ฉลองศรัทธาด้วยการให้รางวัลเขา100 รูปี เขาดีใจจนน้ำตาไหล ไหว้แล้วไหว้อีก หัวหน้าทัวร์ให้เขา50 รูปี เหมือนที่เคยให้ วันนี้เขามีเงินกลับบ้านหลายร้อยรูปีทีเดียว เมื่อทุกคนขึ้นรถเรียบร้อยแล้วโชเฟอร์นำรถมาจอดที่หน้าสวนไผ่อันร่มรื่น ลงจากรถแล้วพระมัคคุเทศก์จึงเดินนำหน้าไปยังลานกว้าง ปูด้วยต้นหญ้าสีเขียวขจี ท่านรู้ว่าบุคคลที่ทำหน้าที่บรรยายที่ดีที่สุด ก็คือสมภารวัดป่ามะม่วง จึงพูดพอสังเขปเพื่อไม่ให้เสียภาพลักษณ์มัคคุเทศก์ว่า บัดนี้พวกเราได้มาถึงพระเวฬุวันมหาวิหาร ที่พระเจ้าพิมพิสารทรงถวายพระพุทธองค์เมื่อ 2,573 ปีมาแล้ว และที่พระเวฬุวันมหาวิหารแห่งนี้ที่พระพุทธองค์ทรงแสดงโอวาทปาติโมกข์ในวันเพ็ญขึ้น15 ค่ำ เดือน 3ซึ่งต่อมาเรียกกันว่า มาฆบูชา ในโอกาสอันเป็นมงคลที่พวกเราได้เดินทางมาถึงพุทธสถานแห่งนี้ อาตมาจึงใคร่ขออาราธนาหลวงพ่อวัดป่ามะม่วง ได้กรุณาบรรยายโอวาทปาติโมกข์ให้พวกเราฟังด้วย ขอกราบอาราธนาครับ ท่านพระครูจึงบรรยาย โดยไม่ได้ใช้ไมโครโฟน เพราะจะใช้ได้เฉพาะตอนอยู่ในรถเท่านั้น ท่านอารัมภบทว่า นมัสการพระคุณเจ้า และขอเจริญพรญาติโยมผู้มีศรัทธาทั้งหลาย อาตมารู้สึกยินดี ที่ได้รับเกียรติให้เป็นผู้อัญเชิญพระธรรมคำสอนของพระองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า มาสาธยายให้พระคุณเจ้าและญาติโยมฟังในวันนี้ บัดนี้พวกเราได้เข้ามาอยู่ในขอบเขตแว่นแคว้นแดนพระพุทธองค์ และที่ที่เราประชุมกันอยู่นี้ก็คือพระเวฬุวันมหาวิหาร ในอดีตกาลนานมา เป็นพระอารามแห่งแรกในพระพุทธศาสนา ซึ่งถวายโดยพระเจ้าพิมพิสาร พระราชาแห่งแคว้นมคธในสมัยนั้น ทำไมพระเจ้าพิมพิสารจึงถวายพระเวฬุวัน เพราะพระองค์ทรงตั้งความปรารถนาไว้5 ประการ ตั้งแต่ยังทรงเป็นขัตติยราชกุมาร คือ 1. ขอให้ได้รับพระบรมราชาภิเษกเป็นกษัตริย์ครองแคว้นมคธ 2. ขอให้พระสัมมาสัมพุทธเจ้า เสด็จมาสู่แคว้นของพระองค์ 3. ขอให้พระองค์ได้เข้าเฝ้าพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้น 4. ขอให้พระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้น ทรงพระกรุณาประทานธรรมเทศนา แด่พระองค์ และ 5. ขอให้พระองค์ได้รู้ทั่วถึงในธรรมที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงประทาน สรุปว่าพระองค์ทรงได้สมมโนรสตามที่ได้ทรงตั้งความปรารถนาไว้ พระพุทธองค์ทรงแสดงอนุปุพพิกถา คือเทศนาที่แสดงไปโดยลำดับ เพื่อฟอกอัธยาศัยของผู้ฟังให้หมดจดเป็นชั้นๆ จากง่ายไปหายาก เพื่อเตรียมจิตของผู้ฟังให้พร้อมที่จะรับฟังอริยสัจอนุปุพพิกถา5ประการได้แก่ ทานกถา พรรณนาทาน ศีลกถา พรรณนาศีล สัคคกถา พรรณนาสวรรค์ คือความสุขที่พรั่งพร้อมด้วยกาม กามาทินวกถา พรรณนาโทษของกาม และประการสุดท้าย เนกขัมมานิสังสกถา พรรณนาอานิสงส์แห่งการออกจากกาม ครั้นจบอนุปุพพิกถาแล้ว ทรงแสดงอริยสัจสี่ ซึ่งทุกท่านที่นี้ก็ทราบกันอยู่แล้ว จึงจะไม่ขอกล่าวถึง แต่ฉันก็ยังไม่ทราบเลยจ้ะหลวงพ่อ แม่ชีป่วนอุทธร ผมก็ยังไม่ทราบครับ เห็นแม่ชีกล้าบอก บุรุษที่แอบรักเขาข้างเดียวจึงบอกบ้าง เอาละ เรื่องอริยสัจสี่ค่อยว่ากันเมื่อไปถึงสถานที่ที่ทรงแสดงปฐมเทศนา ขณะนี้เราอยู่ที่พระเวฬุวัน อันเป็นสถานที่ที่พระพุทธองค์ทรงแสดงโอวาทปาติโมกข์ จึงต้องพูดถึงก่อน ท่านพูดตัดบท จากนั้นจึงบรรยายต่อ เมื่อทรงแสดงอริยสัจสี่จบลง พระเจ้าพิมพิสาร ข้าราชบริพารจำนวน 110,000 คนก็ได้บรรลุโสดาปัตติผล อีก10,000 คนเกิดความเลื่อมใสในพระรัตนตรัย พระเจ้าพิมพิสารจึงนิมนต์พระพุทธเจ้า พร้อมด้วยภิกษุบริวาร1,000 องค์ ซึ่งเคยนับถือไฟมาก่อน แต่ภายหลังได้เปลี่ยนมานับถือพระพุทธศาสนา พระคุณทศถามขึ้นว่า ที่เรียกพวกชตินใช่ไหมครับ ผมเคยเรียนเกี่ยวกับชตินสามพี่น้อง พี่ชายคนโตชื่ออุรุเวลกัสสปะ น้องชายชื่อนทีกัสสปะ และขยากัสสปะ พวกเขาสำคัญตนผิด คิดว่าเป็นพระอรหันต์ พระพุทธเจ้าจึงต้องทำลายทิฏฐิของพวกเขา โดยการใช้ฤทธิ์ปราบฤทธิ์ จนในที่สุด สตินสามพี่น้อง และบริวารจึงยอมแพ้ และขอบวช พระพุทธเจ้าจึงทรงแสดงพระธรรมเทศนา ชื่ออาทิตตปริยายสูตร โปรดภิกษุชติน ยังผลให้ทุกท่านได้บรรลุอรหัตผล ท่านเกิดจำเรื่องที่เรียนมาได้ หากไม่มาแสวงบุญในครั้งนี้ ท่านก็ลืมไปแล้ว ท่านพระครูเย้าว่า คณะของเราได้มัคคุเทศก์เพิ่มขึ้นอีกหนึ่ง คือพระขุนทศ ไม่แน่นะ กว่าจะถึงวันกลับ อาจจะมีพระโยมที่สามารถยึดอาชีพมัคคุเทศก์ได้สบาย แม่ชีอยากเป็นมัคคุเทศก์กับเขาบ้างไหมล่ะ ท่านถามแม่ชีป่วน อยากจะหลวงพ่อ แต่ก็คงยากเพราะฉันขี้ลืม ได้หน้าลืมหลัง ฉันคงไม่มีบุญอย่างหลวงพ่อหรอกจ้ะ แม่ชีพูดอย่างรู้ขอบเขตความสามารถของตน ไม่มีก็สร้างได้ บุญกุศลเป็นสิ่งที่สร้างขึ้นมาเองได้ โยมยังดีกว่าอาตมาที่ไม่เคยสร้างบาปมาก่อน อาตมาเนี่ยสร้างบาปสร้างกรรมมากมายเหลือเกิน แต่พอบวชแล้วก็สร้างแต่บุญ เวลาบาปมาให้ผล บุญก็ช่วยไว้ได้ ตอนรถความคอหัก ถ้าไม่เพราะสร้างบุญไว้ อาตมาก็ตายไปตั้งแต่ตอนนั้นแล้ว แหมอยากฟังเรื่องของหลวงพ่อจัง นิมนต์หลวงพ่อเล่าให้ฟังได้ไหมจ๊ะ ถ้าอยากฟังก็ต้องไปฟังที่วัดป่ามะม่วงโน่น ที่นี่เป็นแดนพุทธภูมิต้องฟังเรื่องพระพุทธเจ้า หลวงพ่อครับ บุญกับบาปหักลบกันได้ไหมครับ ยกตัวอย่างเช่นเราทำกรรมชั่วมามาก เรามาทำกรรมดีเพื่อหักล้างกรรมชั่ว คนถามคือหนุ่มน้อยที่รับจ้างบิดามาแสวงบุญ หนูถามดีมาก เอาละหลวงพ่อจะบรรยายเรื่องโอวาทปาติโมกข์จบก่อน แล้วก็จะอธิบายให้ฟัง ท่านบอกหนุ่มน้อย